สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะฮะผมอยู่ในรถ TOYOTA ALPHARD เอ เอช สองสิบ นะครับ อยากได้จอเพดานชัดๆนะครับ ต้องมาที่ JSPRO นะเพราะจอที่เราเลือกให้คุณลูกค้าเนี่ย สัญญาณ Output นะฮะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Type C เราอยู่กับจอตัวใหม่ครับ ที่เร็วและดีและแรงที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูที่จอหน้านะครับผม ภาพนะฮะคมชัดระดับ สอง เค นะฮะ ซี พี ยู เอ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ เอส ซี นะฮะ ใหม่ล่าสุดนะครับ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้เป็นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ถ้าเป็น ซี พี ยู ตัวนี้เรามีสูงสุดถึงแรม สิบสอง เลยนะครับผม แล้วก็ตัวแอปนะฮะ ลูกค้าอยากได้แอปอะไรสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ จาก Google Play Store นะฮะ แบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอป YouTube นะครับ นี่ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี Google Map นะฮะ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ ก็คือตลาดนัดรถไฟ แบบนี้นะครับ ก็จะประมวลผลให้และยังสามารถเล่นแยก สอง หน้าจอครับ ก็คือเล่นตัว YouTube เนี่ยคู่ไปกับตัว Google Map ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แยก สอง หน้าจอได้อีกด้วยนะครับ เล่นไปพร้อมกันแบบนี้ได้เลย เหมาะมากๆนะฮะ กับการเดินทางนะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งจอเพดานเพิ่ม แล้วก็ติดตั้งกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังเนี่ยเป็นแบบ เอ เอช ดี นะฮะ มีความคมชัดมากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็หากใครนะครับสนใจติดตั้งจอ Android คุณภาพสูงนะฮะ เราการันตีนะครับว่าตัวนี้ดีที่สุดเร็วที่สุดของปีนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ